สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี DOBE Charging Grip อีกตัวหนึ่งเป็นแนวตั้ง ชาร์จได้ สี่ จอย เป็น fast charge มีไฟสถานะบอก มันคล้ายๆกันกับตัวเก่านี่แหละ แต่ว่ามันซ้อนกันได้ A B อืม ดูกันดีกว่านะ เพราะว่า Switch สองมันต้องไปชาร์จผ่านเครื่องไง จริงๆแล้วแบตมันก็น้อยอยู่แล้วนะ คือมันหมดเร็วว่าเครื่องมันแรง ฉะนั้นมีชาร์จแยกมาก็ดีสะดวกดีสายชาร์จ คู่มือ คู่มือชาร์จได้ สี่ อันโดยการซ้อนกันเสียบประกบตูด สายชาร์จ ยู เอส บี A to Type C เมตรครึ่ง สอง เมตรอ่ะ เออ สายยาวอยู่ Grip ชาร์จ มี สอง ชิ้น อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ หน้าตาไม่เหมือนกัน ด้านล่างอันนึงจะมีพอร์ต ยู เอส บี C ข้างใต้ อย่างนี้เพื่อที่จะเอาไปประกบหัวอีกอันนึงแบบนี้ ตัวผู้ตัวเมียเห็นนะ ถ้าเราจะชาร์จอันเดียวเราเสียบอันนี้ก็ได้ชาร์จอันเดียว หรือว่าจะเสียบอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เราจะใช้สองอันเราก็แค่เสียบประกบมันลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วโอ้โหแน่นๆตอนใส่น่าจะใส่ได้ทั้งสองข้าง เพราะว่าออกแบบมาเป็นเหลี่ยมบังคับ มันไม่กลมซะทีเดียวเห็นไหมเออมันมีเหลี่ยมอยู่ แล้วเหลี่ยมเนี่ย ตรงกลางแบนนี่ใส่อย่างนี้สลับกันก็ได้ งั้นลองเสียบ เฮ้ยโอ้โห มีไฟ เห็นนะนะนะอ่ากิมมิกเล็กๆ แล้วถ้าเราเอาออกอ่ะ เอาไหนออก อันบนออก อ๋อ อันล่างมันเป็นไฟ งั้น เราเสียบอันนี้ก็ได้เหมือนกันสินะ นี่งี้ อ้าว โอ้ไฟไม่ออก ต้องเสียบสองอันถึงจะมีไฟออก <laughs> ได้ โอเค แบบนี้ก็ได้ อ่ะสองอันมีไฟออก เออเท่ ลอง อย่างนี้นะแบ่งเสียบชาร์จกันสองอันก็ได้ ไม่ได้ติด อ่า เวลาเสียบเข้าไปเป็นไฟสีแดง เขาบอกอยู่แล้วนะว่าอันไหนเป็นบวกอันไหนเป็นลบ เนี่ย ตรงนี้เป็นบวก นี่เป็นลบ เป็นลบก็ใส่ไม่ได้สิ เออ ไม่ชาร์จ ต้องเป็นบวกกับบวก เออ โอเค บวกกับบวกเป็นไฟสีแดง แล้วก็มีไฟโลโก้ DOBE เป็นสถานะอยู่ข้างล่าง แล้วอย่างเงี้ย ได้เหมือนกัน คือต้องใส่ลบลบบวกบวกนั่นแหละ มันถึงจะแสดงสถานะ status ว่าชาร์จเป็นไฟสีแดงนะ แล้วก็ประกบได้สองอัน แบบนี้เราถอดออก มันก็ยังชาร์จนะเป็นสีแดงนะ หรือเราจะเอาไปให้เพื่อนใช้อีกอันหนึ่งก็ได้เหมือนกัน โดยการเสียบแยกกันอย่างนี้ มันก็ชาร์จได้เหมือนกันแหละ เดี๋ยวแอดลองดู อันนี้คืออันที่มีไฟ แต่พอเราใส่แบบนี้แล้วไฟมันไม่ออก เพราะมันไม่ครบมั้ง อันนี้ไง เท่ากับชาร์จได้สองอันเลยนะ อืม ชาร์จได้สองคู่สี่จอย อืม แยกชาร์จได้ ชาร์จรวมได้ ประกบ ปุ๊บ มีไฟออกตูดด้วย <laughs> เท่ เท่เลย แบบนี้ เออ โอเคดี DOBE Charging Grip แบบแยกส่วนชาร์จได้สองอัน มีไฟในตัว แสดงสถานะด้วย น่ารักดี ซื้อได้เลยจาก TinzShop ครับ